สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ และวิดีโอนี้คือวิธีการแกะขนมหรือของกินต่างๆในเซเว่นที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับ
555INFINITY
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า 7-Eleven นี้เหมือนจะเป็นปัจจัยที่ 6 ของเราไปแล้วนะครับปัจจัย 4 พื้นฐานปัจจัย 5 โทรศัพท์ปัจจัย 6 เซเว่นนี่แหละผมว่า <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปซื้อของกินในเซเว่นนะ คือมันมีครบอะมีหลายอย่างอะไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารกล่องอาหารแช่ freeze พวกแบบแซนด์วิชอบเวฟขนมต่างๆ คือมันมีเยอะครบอะครับแต่ด้วยความที่ผมชอบนะครับผมเลยเจอแบบเฮ้ยแต่ละอย่างอะมันเป็นวิธีการแกะที่แบบแปลกๆอยู่ครับ ซึ่งอาจจะมีบางคนยังไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาแกะแบบนี้อาจจะไปแกะผิดวิธีทำให้การกินมันยากขึ้นอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้ผมได้รวบรวมมาทั้งหมดนะครับ เท่าที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆรู้วิธีแกะที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบพวกขนมซองธรรมดาอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรมากครับ มีวิธีการแกะ2แบบเนาะ มันก็แค่แบบฉีกลงมาอย่างนี้ กับเปิดออกมาอย่างนี้ แค่นั้นครับ อันนี้คือไม่มีอะไรปกติทุกคนแกะได้อยู่แล้วครับ แต่เจ้าพวกนี้สิครับ มันมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ครับ ดูจบแกะเป็นแน่นอนไปอย่ารอช้าเลยครับเราดูกันครับว่าไอ้เจ้าพวกเนี้ยจริงๆแล้วเขาต้องแกะยังไงกันนะครับ มาเลย มาอันแรกเลยครับจะเป็น cake ครับ cake สามเหลี่ยมครับมีหลายรสชาติมากเลยครับตอนนี้เซเว่นแบบเต็มเลยยิ่งเซเว่นใหญ่ๆนะโอ้โหมีไปหมดมีบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่มีครีมแบบอู้เต็มไปหมดเลยครับอันเนี้ยของโปรดผมเลยครับชีส cake ครับอันเนี้ยเป็นอันหลักๆเลยที่หลายคนยังไม่รู้ถึงวิธีการกิน cake ที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับปึ๊บ ถ้าเป็นปกติทั่วไปครับคือเซเว่นเขาจะแถมช้อนมาอยู่แล้วใช่ไหมเราจะเปิดฝาขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วก็แกะเจ้าเทปใสนี่ออกจากนั้นแล้วก็ตัดกินแบบนี้ครับการทำแบบนั้นที่เกิดขึ้นก็คือบางทีตัดแล้วมันแบบหกออกข้างหรือบางทีแบบคนชนปุ๊บหล่นออกข้างอะไรอย่างนี้ไปใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ววิธีการกินที่ถูกต้องนะครับอันนี้ไม่รู้ถูกต้องจริงหรือเขาคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับเห็นฝานี่ไหมครับฝานี่มันจะพอดีกับรูปเลยครับให้เรายกเจ้านี้ครับ ยกขึ้นมาใส่ไว้ในฝาอย่างนี้ครับ เห็นไหมมันจะพอดีเป๊ะเลยครับพอเราเอาใส่ไว้ในฝาอย่างนี้ครับแล้วเราค่อยแกะพลาสติกนี้ออก แกะวนรอบออกอย่างนี้ปึ๊บเห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ cake ไม่หกครับเราสามารถตักกินได้แบบไม่ต้องกลัวมันหกออกข้างๆอ่ะนึกออกไหมนี่แล้วก็ตักกินได้อย่างสบายเลยเห็นไหมต่อให้มันจะหกจะเลอะอะไรมันก็ไม่เป็นไรนะมันก็อยู่ในนี้หมดเลย เห็นไหมครับแล้วก็ชิมได้ อ๋ออร่อยเห็นไหมครับ cake จะไม่หกเลอะเทอะอีกต่อไปครับ ต้องบอกนะครับว่าเนี่ยเป็นกลเม็ดเคล็ดไม่ลับที่ดีมากๆเลยนะครับการกิน cake ของเราจะไม่เลอะเทอะอีกต่อไปครับนี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋งแค่อันแรกก็เฟี้ยวขนาดนี้นะครับไปเรามาดูอันต่อไปดีกว่าครับว่ามันต้องแกะยังไงต่ออีกครับ อันที่สองนี่ครับ taro roll ครับถ้าใครเคยกินจะรู้ว่ามันจะเป็นขนมทาโร่ที่แบบเป็นเส้นยาวๆม้วนๆเหมือนสกอตเทปอะนึกออกไหม อันนี้มีวิธีการกินนิดนึงอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่หรอกแต่เผื่อบางคนไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะปกติครับเมื่อเราแกะซองมาปุ๊บใช่ไหมครับนี่มันจะเป็นเทปแบบนี้ ถ้าคนไม่รู้นะครับเขาก็จะฉีกยาวแฟบแล้วก็หยิบออกมาเป็นก้อนกินอย่างนี้ครับซึ่งแบบนั้นมันก็ได้แต่มันเลอะมือไงจริงๆเขามีวิธีอยู่นะครับก็ตอนหลังเขามีบอกแล้วจริงๆอ่ะแต่บางคนไม่ได้อ่านไงครับวิธีกินที่ถูกต้องนะครับนี่เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับนี่ดูตรงหัวนี้นะครับเห็นไหมจะสังเกตว่าไอ้เจ้าที่แกะตรงนี้เนี่ยมันอยู่ถึงประมาณครึ่งนึงนะบางคนไม่รู้แกะยาววุบลวดขาดไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่แกะถึงประมาณครึ่งนึงพออย่างนี้นะนี่เดี๋ยวแกะให้ดูนะเราแกะไปครึ่งนึงแค่นี้ กึ๊บแค่นี้พอไม่ต้องไปดึงฝืนอีกนะพอดึงแค่นี้ปุ๊บให้เราเอา2นิ้วเนี่ยหยิบ1เส้นครับเส้นอยู่นอกสุดเนี่ยหยิบออกมาอย่างนี้ หยิบออกมาหยิบออกมา เป็นแบบนี้ครับแล้วเวลาเรากินครับให้เราเอา2นิ้วเนี่ยจับตรงกลางอย่างนี้ครับแล้วก็กินครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเหมือนสกอตเทปครับเวลาเรากินครับเรากินกัดดูดเข้าไปครับ เห็นไหม มันจะหมุนหมุน มันจะหมุนหมุนไปเรื่อยๆเห็นไหม มันก็จะหมุนหมุนหมุนอย่างนี้จนกว่าจะหมดนะครับเป็นไง อันนี้กลับไปสั้นใหม่นะครับสมมติเราจะกินนะครับสองนิ้วจับตรงกลางอย่างนี้แล้วกินอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาเห็นไหม แล้วกัดให้ขาดไป ปุ๊บ พอได้กินต่อครับแล้วก็ดึงมาใหม่ไง เห็นไหมมันก็จะวนม้วนมาเรื่อยๆครับคือดีครับคือดีมากจะกินต่ออีกก็ดึงมาครับ เห็นไหม ง่ายมากเยี่ยมคือมันอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ดีกว่าแบบนี้เยอะไหมอ่ะดีกว่าแบบว่าเนี่ยเราหยิบมาทั้งม้วนอย่างเงี้ยก็ถือกินอย่างงี้ฮะ คือมันก็มือเลอะครับเกิดบางทีทำหลุดมือนะครับปึ้มเอาเรียบร้อยเอางามไส้ครับมันม้วนออกมาหมดเลยแบบ คือมือเราเลอะมากอย่างงี้ครับเห็นไหมถ้ากินแบบนี้มันก็จะเหมือนทาโร่รุ่นคลาสสิกแหละที่เราต้องเอานิ้วหยิบกินทุกชิ้นนะเหมือนกันแบบนั้นนะครับอันนี้เขาทำมาให้แบบใหม่เพื่อเราไม่ต้องเลอะมือเราก็กินตามแบบของเขานะครับนี่นี่ครับคือวิธีการกิน taro roll แบบที่ถูกต้องนะครับ อร่อยเหมือนเดิม <laughs> ไปดูอันต่อไปดีกว่าครับ อันต่อมาใช่แล้วครับจุบปะจุบครับขนมที่เป็นอมตะตลอดกาลครับผมกินตั้งแต่สมัยผมเด็กๆยันปัจจุบันก็ยังมีอยู่เลยนะครับซึ่งสิ่งที่เลื่องชื่อลือชาพอความอร่อยของมันนะครับก็คือการแกะนี่นะครับไม่รู้จะทำแกะยากไปไหนนะครับไม่เข้าใจเลยจริงๆนะครับแต่เห็นเขาบอกว่ารุ่นใหม่ๆทำออกมาแกะง่ายแล้วอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เผื่อเจอรุ่นเก่าครับแกะยากจริงๆครับอันดับแรกครับ นี่ส่วนตัวผมนะคนอื่นไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับไอ้เจ้าเนี่ยครับผมรำคาญมากเลยพอได้มานะครับผมฉีกมันทิ้งก่อนอันดับแรกเลยผมรู้สึกว่ามันเกะกะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นครับเราฉีกทิ้งแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับนี่เพื่อนดูตรงนี้ครับมันจะยังเหลือเศษตรงนี้อยู่ครับคือปกติจุ๊บจุ๊บอะบางคนไม่รู้อะชอบไปแกะแบบ <laughs> แกะตรงกลางแกะคนไม่ออกครับความจริงแล้วการแกะเราควรเริ่มแกะจากตรงปลายแล้วหมุนตามรอบมันออกมาครับแต่หลายคนไม่รู้ชอบไปแกะแกะแกะแล้วก็แกะยากแกะไม่ออกครับก็บ่นนะสมัยก่อนไม่แน่ใจนะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยหลายๆอันที่ผมเจอนะจะเป็นแบบนี้ไม่ได้บอกว่าทุกอันนะบางอันมันก็ไม่ติดมาไม่รู้ว่าฟุกหรือว่าอะไรนะครับพอเราฉีกอันนี้เสร็จปุ๊บนี่มันจะติดอย่างนี้เห็นไหม พอมันติดอย่างเงี้ยครับเราฉีกออกมาเลยเนี่ยดูครับปุ๊บนี่มันจะตามมาเลยเห็นไหมครับนี่ตามมาแล้วครับหนึ่งเหมือนเราเปิดหัวให้แล้วครับจากนั้นก็มองดูรอบของมันครับเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันวนรอบแนวนี้อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ฉีกมาตามแนวนี้ครับเดี๋ยวไปเปิดฝืนแนวมันนะครับบางคนแบบเนี้ยอ่ะไปเปิดดึงมาหมุนแนวอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไงแล้วก็ต้องหมุนไปตามแนวของมันครับวิธีการที่แกะที่ง่ายๆนะครับให้เอาอีกมือนึงจับหัวให้แน่นเลยจับหัวไว้ให้แน่นนะครับแล้วตรงนี้ก็ใช้2นิ้วจับให้แน่นนะครับปุ๊บแล้วก็หมุนตามรอบมันมาหมุนตามรอบ หมุนตามรอบเห็นไหมเรียบร้อยเสร็จแล้วก็แบมันออกตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ กึบเห็นไหมเรียบร้อยตรงนี้ขาดเห็นขนมแล้วพอเห็นขนมแล้วทีนี้ก็ง่ายนะครับแล้วก็เปิดได้เลย นี่ วิธีการแกะจุ๊บจุ๊บอย่างง่ายนะครับอันนี้รสโปรดผมเลยครับรสโคล่าครับนั่นแหละเห็นไหมแกะง่ายนิดเดียวชิวๆครับมองให้เจอครับว่าอ๋อมันหมุนตามรอบไหนแล้วก็ไปหมุนทวนรอบมันออกมาแค่นั้นเองได้เลยครับจบหมดปัญหาเรื่องความยากในการแกะจุ๊บจุ๊บอีกแล้วครับเป็นไงครับผมบอกแล้วดูวิดีโอนี้จบแกะเป็นแน่นอน นี่นะครับการแกะจุ๊บจุ๊บนะครับเย้ชิมหน่อยสิ อร่อยเหมือนเดิมไปเราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ ชิ้นต่อมาครับนี่ครับวุ้นแดงครับวุ้นแดงสุดเลื่องชื่อลือชาในเซเว่นนี่แหละครับถ้าเป็นปกตินะเขาก็จะให้ช้อนมาแบบปกตินะครับแต่ว่าสมมุติว่ากรณีช้อนหายไม่มีหรือว่าเขาลืมให้มาอะไรอย่างนี้ครับมันมีเทคนิคในการกินแบบนี้อยู่นะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่เคยทำแต่ผมเห็นเขาทำกันผมอยากลองทำดูบ้างนะครับจำไม่ได้ด้วยนะว่าทำยังไงจริงๆแล้วลองดูขั้นแรกครับเราเปิดฝาให้สุดเลยเปิดแบบเปิดให้หมดไปเลยนะครับ นี่ครับ เปิดหมดปุ๊บถ้าเราไม่มีช้อนอะไรทำไงจะแบบจะจกเหรอหรือจะกระดกเหรอมันก็ใหญ่เกินกระดกยากครับความลับอยู่ที่ฝานี่ครับเราสามารถทำช้อนจากฝานี้ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนรุ่นสมัยก่อนรุ่นสมัยก่อนจะเป็นฟลอยด์ที่ค่อนข้างแข็งหน่อยมันจะทำง่ายครับอันนี้มันอาจจะไม่ได้แข็งแบบนั้นจะทำยากหน่อยครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปที่จะทำได้ครับเราจับเหมือนกินเมี่ยงคำอ่ะเพื่อนๆเคยกินเมี่ยงคำไหมครับจับจีบอะครับจับจีบเพื่อพับมานะครับเนี่ยจับซ้ายทับขวามาแล้วขวาก็พับขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่นะมันเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นรูปถ้วยแบบนี้นึกออกไหม เป็นสามเหลี่ยมเป็นถ้วยอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถใช้ตรงนี้ตักกินได้ครับนี่ดูนะครับตักกินได้ เห็นไหม นี่กรณีที่เขาลืมให้ช้อนมานะครับเห็นไหมครับแล้วก็ตักกินได้เลยเนี่ย นะ เห็นไหมครับยอด อร่อยจำไว้นะครับพับให้เหมือนเมี่ยงคำครับผมไม่แน่ใจนะเพื่อนพับเป็นกันไหมครับถ้าคนที่พับไม่เป็นเลยผมอธิบายไม่ถูกอ่ะดูภาพไปแล้วกันนะครับ
เอามุมนี้แล้วกันจะได้มองเห็นนะครับเรายกข้างซ้ายมาครับพับไปทางนี้ แล้วก็มือขวาจับไว้นี่เล็งให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนี้เห็นไหมครับ แค่นี้เองจับไว้มันก็จะเป็นช้อนตักได้แล้วครับเราก็ตักกินได้เลยครับแป๊บ นี่ตักได้ลึกเลยเห็นไหมใหญ่เลย เห็นไหมครับนี่ครับคือวิธีการกินวุ้นแดงที่ถูกต้องมือไม่เลอะกรณีที่เขาลืมให้ช้อนมานะครับ
แต่ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเสมอไปครับถ้าเป็นสายโหดหน่อย hardcore หน่อยนะครับก็กระดกได้เลยครับเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เห็นไหม จบ ลมปากลมคอม <laughs> อ๋อลืมบอกไปครับแล้วเมื่อเราตักไปได้ครึ่งทางแล้วเราเมื่อยครับเราวางได้นะครับนี่ เห็นไหมมันสามารถวางข้างบนถ้วยได้ครับว้าวอย่างเฟี้ยวอ่ะยังไงก็เอาไปใช้กันได้นะครับกับเทคนิคนี้นะครับเปลี่ยนฝาให้เป็นช้อนตักวุ้นแดงครับไปเราไปดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับอันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะงานสุดท้ายครับนี่ไม่ใช่สุดท้ายดิสามอันสุดท้าย <laughs> พวกขนมกล่องพวกนี้ครับคือถ้าเกิดพื้นฐานปกตินะถ้าคนไม่ได้คิดอะไรมากนะซึ่งก็มันผิดด้วยนะมันไม่ได้มีผิดมีถูกอะไรนะครับก็คือได้ของมาปุ๊บแล้วก็แกะเงี้ยแควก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 กล่องจะขาดไปหมดเลยอย่างงี้ครับแกะหัวแกะหัวแกะหัวออกกึกกึกแกะหัวออกแกะหัวออกนี่แกะหัวออกกึกกึกกึกออกงี้แต่จริงๆแล้วแต่ละกล่องพวกเนี้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนิดนึงครับ เราเริ่มจากอันแรก pocky ก่อนเลยแบบยอดฮิตสมัยโบราณเลยนะครับมา pocky นี่ครับเห็นไหมครับจริงๆแล้วนี่เขามีเขียนตรงหัวอยู่ใน open ตรงนี้ครับคือบางคนไม่รู้ว่าแกะหัวนี่ทิ้งเลยปุ๊บไปอย่างนี้นะครับมันก็ได้แหละแต่มันจะทำให้กล่องไม่สวยแต่ก็ไม่รู้ทำให้กล่องสวยทำไมสุดท้ายก็ทิ้งอยู่ดีเนาะแต่เรามาลองแกะตามวิธีของเขาดูดูครับนี่เขาเขียน open ตรงนี้ครับให้เราเอานิ้วจิ้มลงไปครับจิ้มลงไปที่คำว่า open นี้นะปุ๊บนี่เห็นไหมครับจากนั้นเราก็จะเปิดขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเห็นไหม มันก็เปิดที่ง่ายมากแค่เอานิ้วแบบจิ้มปุ๊บเปิดได้เลยอ่ะนี่แล้วก็สามารถหยิบขนมออกมาปั๊บกินได้เลยเห็นไหมครับ กับอีกแบบหนึ่งอ่ะถ้าสมมุติว่าเราต้องแกะตูดนะนึกออกไหมมันแกะยากอย่างบางทีแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะนี้แกะเสร็จอ้าวมึงไม่เปิดอีกอ่ะเห็นไหมมันก็จะยากกว่าครับคือเขาทำให้แกะมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้แค่เราเอานิ้วจิ้มแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ไปเลยนะครับอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับกับ pocky นี่ปกติทั่วไปนะแกะแบบนี้แกะแบบเดิมแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่แค่ง่ายขึ้นนิดเดียวเท่านั้นนะครับกับ pocky นะ ต่อมานี่นะครับโคล่อนหลายๆคนครับแกะเหมือนกันครับนี่จิกหัวอย่างนี้กึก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 ออกอย่างนี้นะครับจริงๆมันก็ได้แหละแต่กล่องมันเละไม่สวยครับคืออันเนี้ยเขาคิดให้ว่าแบบแกะออกมาแล้วเหมือนเป็นโซฟาขนมนึกออกไหมขนมมันกินได้หมดแล้วสามารถวางเหมือนโซฟาได้อย่างเฟี้ยวครับ เช่นกันครับตรงนี้มีคำว่า open เหมือนกันครับเราเอานิ้วจิ้มไปเลย open เจอตรงไหนเขียน open เอานิ้วจิ้มไปให้หมดเลยเจอพอเราจิ้มเสร็จปุ๊บนี่ดูข้างหน้านี้ดีๆครับเห็นไหมมันจะมีรอยนี้อยู่ พอไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดครับมันจะวิ่งมาตามรอยนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับเราเปิดขึ้นมาเห็นไหมเห็นไหม จะวิ่งมาตามรอยทั้งสองข้างครับปุ๊บมันจะถึงแค่นี้ นี่ถึงแค่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นตั้งไว้ให้มันเป็นเหมือนโซฟาอย่างนี้ หยิบขนมออกมา นี่มันจะตั้งอย่างนี้อยู่เห็นไหมเหมือนโซฟานะครับจากนั้นตรงนี้ครับสังเกตที่ตรงกลางนี้เขาจะเขียนว่า Open นี่ให้ออกมาทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับแล้วก็มีรอยผ่าครึ่งตรงนี้อยู่นะครับเห็นไหมให้เราจับตรงนี้ แล้วก็ฉีกออกข้างไปเลยครับสองข้างปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ เห็นไหมครับเราจะสามารถหยิบขนมอย่างง่ายที่แบบไม่หกนี่เห็นไหมนี่หยิบออกมาอย่างนี้นะ จริงๆข้างนี้ต้องไม่ขาดผมทำพลาดขาดไปครับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นฝาเปิดให้หยิบขนมอย่างเงี้ย ซึ่งแบบนี้เพื่อนเราก็สามารถหยิบกินได้ครับหรือบางครั้งเราก็แบบอยากวางให้มันเท่ๆใช่ไหมครับนี่
ปับเห็นไหม วางให้เท่ๆอย่างนี้ครับแล้วก็หยิบกินอย่างนี้ เห็นป่ะไงนะ อันนี้แล้วแต่นะครับคือบางคนอยากจะฉีกเปิดไปหมดเลยก็ได้ถ้าฉันแบบอยากกินแบบว่าง่ายๆครับหยิบกินง่ายๆครับเปิดไปหมดเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ไม่มีปัญหาครับก็จะเปิดหมดครับแล้วก็วางอย่างนี้ วางให้เท่อะคือเหมือนเขาทำที่มาให้เราวางแบบเท่ๆครับแล้วก็วางกินอย่างนี้ได้ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะถ้าต่อให้ไม่มีอันนี้เราวางอย่างนี้ขนมก็ไม่ลงพื้นก็ไม่ได้เลอะอยู่แล้วครับอันนี้มันก็แล้วแต่คนจะทำจะอะไรนะครับแต่คือกล่องเขาทำมาให้เซ็ตเป็นอย่างเงี้ยก็โอเคนะหรือบางครั้งอันนี้ผมแกะไปซะแล้วครับหรือบางครั้งเราแกะแบบปกติทั่วไปเหมือนแกะขนมธรรมดาฉีกออกสองข้างอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นซองเนี่ยเป็นซองประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็วางตั้งอย่างนี้ได้ เห็นไหมมันก็จะไม่หล่นมันก็จะเท่ไปอีกแบบนะ นี่ครับคือวิธีการแกะโคล่อนนะครับซึ่งเจ้าโคล่อนเนี่ยมันมีวิธีการแกะหลายแบบไม่ได้ตายตัวนะครับเพื่อนๆได้ปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ที่เพื่อนๆเจอในการกินละกันนะครับโอเค ต่อไปนะครับนี่อันสุดท้ายท้ายที่สุดของจริงแล้วครับท็อปโป้ครับอันนี้ต้องระบุเจาะจงเป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับเพราะวิธีการแกะมันจะไม่เหมือนกันกับ pocky นะครับนี่จะเห็นได้ว่าตรงกลางนี้จะมีเส้นนี้นะนี่เส้นรอยประนี้นะครับนี่ตรงนี้เขียนอยู่นี่ใช่เขียนอยู่ว่าเปิดตรงนี้ครับเราก็จับตรงนี้ครับนี่จับขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เปิดมาเลยครับเปิดไปตามทางเขาปุ๊บนะครับแล้วก็หักครับหักที่หัวขึ้นไป เปาะ เปาะอย่างนี้ครับนี่ครับมันก็จะออกมาเป็นแบบอย่างนี้สวยงามเห็นไหมเราก็หยิบขนมออกมาแป๊บอย่างสง่างามครับ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็คล้ายเมื่อกี้ครับมันก็จะเป็นเหมือนแท่นวางได้อย่างนี้ วางอย่างนี้เพื่ออะไรครับเวลาเราแกะขนมกินใช่ไหมครับวันนี้ครับเราก็แกะขนมครับเราแกะออกมาครับปึ๊บ แกะเปิดให้สวยประมาณนี้ก็ได้อันนี้คือว่าเน้นทำให้สวยงามนะครับ เราก็อาจจะแกะแบบนี้นะแล้วเราก็เสียบเข้าไปปั๊บปึ๊บเห็นไหมครับนี่ เป็นแท่นวางกินครับเราก็หยิบกินได้ครับฟับเห็นไหม นะหยิบกินได้ง่าย เฟี้ยวครับ เห็นไหมเดี๋ยวเขาคิดมาให้เราพร้อมแล้วครับที่ว่าเราจะทำไหมนะครับแต่ก็เหมือนเดิมอันนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำขนาดนี้ครับไม่ต้องทำแบบนี้ก็กินได้เพราะอย่างเงี้ยเราก็สามารถถือกินได้แบบไม่มีปัญหาไงแล้วก็ถืออย่างนี้กินก็ได้ใช่ไหมก็เห็นต้องไปวางเลยครับแต่กรณีที่แบบขี้เกียจมากหรือว่าแบบบางทีเราดูหนังขี้เกียจถืออย่างเงี้ยก็วางก็ดูไปแล้วก็กินไปดูไปหยิบกินอะไรเงี้ยอาหารนี้แล้วแต่การใช้งานนะครับแต่ให้รู้ว่ามันสามารถทำแบบนั้นได้นะครับตัวกล่องนี้นะ นี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับก็คือวิธีการแกะขนมยอดฮิตต่างๆที่อยู่ในเซเว่นนะครับส่วนจริงๆแล้วการกินขนมมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับขอแค่เราสามารถเอามันออกจากซองออกมาจากกล่องแล้วกินได้ก็เป็นพอนะครับผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต่อไปทุกคนต้องแกะแบบนี้เท่านั้นนะไม่แกะแบบนี้ผิดไม่ได้ห้ามทำอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับผมก็เสนอวิธีการแกะที่แบบว่า
ผู้ผลิตเขาคิดมาให้เราแล้วอะไร เพื่อช่วยให้การกินของเราง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับแต่ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมก็ไม่ครับไม่ต้องทำแบบนี้เลยก็ได้ครับทานแล้วก็กินเข้าท้องไปอิ่มเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่มันก็จะมีหลายอย่างที่ตามมานิดนึงเช่นอย่างเหมือนเรื่อง cake อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ใส่ตรงนี้ใส่ฐานเดิมครับถ้ากินแล้วมันหกเลอะเทอะเราก็ต้องมาเช็ดทีหลังอีกใช่ไหม ซึ่งก็รู้นะครับ cake มันมากถ้าเอาทิชชู่เช็ดก็ยังไม่พอต้องเอาผ้าชุบน้ำเช็ดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความอย่างนั้นนิดนึงนะครับก็ผมบอกให้เพื่อนรู้ไว้แล้วกันนะครับยังไงวิธีพวกเนี้ยก็หาที่เล็กๆในสมองเก็บไว้ครับซ่อนไว้ก่อนปุ๊บพอถึงเวลาต้องใช้ก็หยิบออกมาใช้จิ้งอะไรอย่างงี้นะ โอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับบอกนะครับว่าดูวิดีโอนี้จบแกะเป็นแน่นอนแต่เหมือนที่บอกไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นไม่ต้องไปเคร่งเครียดทำตามอย่างนี้นะครับแต่มันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนแบบเราเป็นความช่างสังเกตอะแบบซื้อของมาแต่ละชิ้นแล้วก็ดูเฮ้ยชิ้นนี้เขามีวิธีการแกะแบบนี้เว้ยลองทำดูชิ้นนี้เฮ้ยเขาแกะแบบนี้ชิ้นนี้เฮ้ยตีลังกาก่อนแกะอะไรแบบนี้เนี่ยผมชอบอ่านรอบๆกล่องนะครับมีหลายคนนะครับเวลาซื้อของมาแล้วแบบไม่ชอบอ่านรอบๆกล่องอะคือได้ของมาปุ๊บตะมี่ตะบันแกะอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันแบบเฮ้ย ต้องเขย่าก่อนนะหรือต้องแกะอันนี้เทนี่คลุกก่อนนะอะไรประมาณนี้นะครับงั้นถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาแล้วมีเวลาว่างพอจริงๆนะลองพยายามอ่านรอบๆขนมครับมันจะต้องมีแบบความลับอะไรซ่อนอยู่บางอย่างนะครับเหมือนอันเนี้ยสมมตินะครับไม่ใช่ตัวนี้นะเราดูไปดูมาฮะน้ำตาล 60% อะไรประมาณนี้นะครับมันชอบมีอะไรตื่นเต้นแบบนี้ซ่อนอยู่ในขนมนะครับผมนี่ก็ตื่นเต้นกับทุกเรื่องจริงๆ <laughs> แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็หวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนทริคเด็ดๆแบบนี้ how to ทดลองวิทยาศาสตร์ฝังดินพับกระดาษหรือทำตามวิดีโอจาก Tiktok นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับก่อนจากกันผมมีคำถามมาทิ้งท้ายครับเพื่อนๆทราบไหมครับว่าวัวอะไรบินได้โอ้ <laughs> นี่ไงครับโคล่อนครับ ขนมโปรดผมเลยเนี่ยวัวบินเนี่ย <laughs> มุกโบราณโบราณบ่งบอกอายุเลยเนี่ย